ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการตัดผมหญิง โดยการใช้ปัตเตอร์เลียนหรือเป็น clipper นะครับนะก็คือเป็นหลักการลักษณะของกึ่งของรองทรงนะครับ เรามาเรียนรู้ในลักษณะของการตัดรองทรงหญิงครับ อันดับแรกนะครับ ผมมีการเริ่มลักษณะจร การเริ่ม point ในลักษณะของจุดจรก็เพื่อการหา guideline หาเกณฑ์ หาแนว หาจุดหลักของการตัดเพื่อเป็นตัวเชื่อมในลักษณะของการตัดไล่ด้านหลังนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับโครงสร้างศีระนะครับศีรษะนะครับเขาต้องการให้ดูศีรษะทุย จุดกำหนดก็คือใบหูด้านบนนะครับ จุดเชื่อมก็คือใบหูสองข้าง จุดลักษณะของเส้นก็คือเป็นตัว U หรือ U ตุกท้องช้างนะครับนะโดยการตัดจรแล้วก็มาเก็บลักษณะของกึ่งกลาง โดยการสร้างฐาน เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บตัวเชื่อม เชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือจากจรและก็ด้านหลังนะครับ เพื่อให้ทรงลักษณะของออกมาได้ทุยลักษณะกึ่งของเป็นตัว UV U นะครับหรือเป็นตัว V หรือเป็น arrow เป็นลูกธนูที่ <coughs> วิ่งเข้าหากันนะครับ ครับเทคนิคของการตัดหรือเทคนิคของการตัดลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นรองทรง หรือเป็นรองทรงหญิงนะครับนะครับหลายๆ คนที่ลักษณะของชอบลักษณะของการตัดหรือการซอยในกึ่งของผมสั้นครับเราก็สามารถจะใช้เทคนิคของการใช้ clipper หรือใช้แบตเตอรี่นะครับในการเก็บทรงนะครับ หลายๆ คนชอบกรรไกรเราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ หลายๆ คนคิดว่าชอบสั้นหน่อย อาจจะใช้เป็น clipper ไปเลยนะครับ ครับพอหลังจากที่เราได้กรอบแล้วก็ได้ลายแล้วก็ได้แนว ลักษณะของรูปทรงเสร็จแล้วนะครับ เรามาเห็นนะครับรูปแบบของการไล่ <coughs> ไล่ลักษณะที่นี้ความหมายของผมก็คือการยกหรือการตั้งฉากของความทุยในลักษณะของโครงสร้างศีระเขาอย่าลืมนะครับนะการตัดลักษณะในรูปแบบของการไล่กึ่งของรองทรง ควรคำนึงมากก็คือลักษณะอย่างที่บอกว่าศีรษะเขาโครงสร้างเขาแล้วก็ผมหญิงผมชายจะมีความแตกต่างกัน ผมหญิงก็คือการตัดถึงจะสั้นก็จริงแต่ให้มันมีเขามีลายลักษณะของเส้นผม ให้มีความอ่อนหวาน มีความอ่อนโยน หรือมีลักษณะของการเรียบในลักษณะของความสวยงามครับ ส่วนผมชายเขาจะเน้นลักษณะของความสบาย คือตัดให้สั้นหรือไถเตียน หรือลักษณะของเฟดหรือขาว อันนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับนะ <coughs> ก็เป็นการที่บอกว่าเรามาเอาประยุกต์นะครับคำว่าประยุกต์ในที่นี้ก็อย่างที่บอกว่ารองทรงเนี่ยจริงๆเนี่ย มันมาจากหลักของการตัดผมชาย แต่ณปัจจุบันนะครับ <coughs> สมัยใหม่นะครับ เราก็มา apply โดยการเอาผมหญิงนะครับ มาเน้นในลักษณะของการใช้นะครับปัตเตอร์เลียนหรือการใช้ clipper ตัดทีเดียวเลยนะครับ อดีตกาลเราจะใช้กรรไกรนะครับ หรือการซอยลักษณะของการใช้ไล่ลักษณะทรงนะครับ เป็นโดยการใช้กรรไกรตัด แต่ณปัจจุบันนะครับ หลายๆ คนก็มองดูว่ากรรไกรเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ถ้าถามความเนียนหรือมีความคมหรือมีลายเงาเนี่ยกรรไกรมีสวยกว่านะครับเขาจะดู soft กว่าส่วนกับปัตเตอร์เลียนนี่ก็คือต้องระมัดระวังนะครับอย่างที่บอกว่าหวีนะครับมีอยู่แล้ว2ด้านนะครับด้านหนึ่งคือด้านหนาและด้านหนึ่งคือด้านบางนะครับเราสังเกตได้ง่ายถ้าเกิดลูกค้าเขาต้องการที่ให้มีเคราหรือมีลายลักษณะของเส้นผมหรือให้มีลักษณะมองดูไม่สั้นมากเราอาจจะใช้หวีส่วนหนานะครับค่อยๆนะครับตั้งฉาก เก็บนะครับเก็บในโซนของซีกหูนะครับหรือเป็นขอบลักษณะของทรงให้มันมีลาย ให้มีแนว และให้กรอบของทรงออกมาได้มีความกลมกลืนสวยงามครับนะอันนี้ก็คือเป็นการตัดและเป็นการวางรูปแบบแล้วก็เป็นการทำงานในเวอร์ชั่นของเรานะครับในสไตล์อาจารย์ออสสอนตัดผม KTO by Academy ครับ ครับหลังจากที่เรามีการเก็บจอนเสร็จแล้ว เราก็มาวางตัวเชื่อม ตัวเชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บของโซนของซีกด้านหลังหรือศัพท์ของผมเนี่ยเขาเรียกว่าตัวคอเคลียร์คอเคลียร์ในที่นี้ก็คือด้านหลังจะคือด้านท้ายทอยหรือในการเคลียร์ในลักษณะให้มันมีลายหรือแนวของเส้นผมออกมานะครับเสร็จแล้วนะครับเรามีการกลับ clipper พลิกไปด้านหนึ่งนะครับเพื่อตัดขอบ <coughs> ให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืนและมีความสวยงามเห็นไหมครับนะรองทรงหญิงออกมาได้สวยสวยอย่างที่คาดคิดนะครับคือการตัดแล้วนะครับความคมความมีลายผมความทุยความสมดุลนะครับนะออกมาได้สวยงามนะครับในกึ่งของยูนิเซ็กหญิงและชายนะครับอยู่ในทรงเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการและการทำงานนะครับในรูปแบบที่เรามีการ apply และที่เราดัดแปลง <coughs> แล้วที่เราผสมผสานในการทำงานในเวอร์ชั่นของเรานะครับสถาบันออกแบบทรงผม KTO by Academy ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเน้นลักษณะของท้ายทอยหรือตีนหรือเก็บลักษณะของรากผมจะเห็นจุดหลักก็คือการเน้นใช้ drill clipper เจาะเข้าไปนะครับในการไล่ลักษณะขอบของทรงหรือการเก็บลักษณะมุมและฉากของทรงหรือการเก็บตีนผมหรือการเก็บลักษณะตัวคอเกียร์เพื่อให้มันมีความสมดุลและก็มีความกลมกลืนสวยงามครับหลักการทำงานหลักการเรียนรู้หลักการที่เรา apply ในการดัดแปลงนะครับคือเป็นจุดหลักในการทำงานครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเขาเรียก water spray หรือเป็นการฉีดน้ำโปรยนิดนึงแล้วก็จะใช้ตัวกรรไกร scissor นะครับเล็มลักษณะขอบของทรงหรือเล็มลักษณะของรูปแบบของการตัดนะครับจุดแรกที่เรานำพาก็คือจุดของโซนของซีกหน้าเรามีการถามนะครับนะว่าชอบสั้นยาวอยู่ขนาดไหนนะครับนะเราดึงผมให้อยู่ลักษณะของคิ้วนะครับโดยการใช้กรอบของคิ้วนะครับส่วนที่2เราตั้งนะครับตั้งฉากออกมานะครับเป็นลักษณะกึ่งของเส้นตรงหรือ straight 1 2 3นะครับตั้งหาเข้ากึ่งกลางนะครับเช่นเดียวกันนะครับพอยแรกก็คือโซนของซีกหน้าพอยที่2ก็เริ่มโน้มเข้ามาพอยที่3ก็คือการตั้งฉากครับเราเหมือนกับเรารับ1 2 3นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับลายและแนวของเส้นผมมีความกลมกลืนสวยงามครับเสร็จแล้วเรามาดูตัวเชื่อมเชื่อมในที่นี้ก็คืออีกซีกหนึ่งนะครับในโซนของซีกที่ลักษณะของแสกข้าง เราหวีโน้มออกมานะครับเสร็จแล้วเรามาเก็บโซนของอีกซีกหนึ่งนะครับให้มีความโค้งตามโครงสร้างตามสีละตามลายตามแนวตามกรอบตามรูปลักษณ์ของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้มีความกลมกลืน และมีความสวยงาม <coughs> อย่าลืมนะครับโครงสร้างก็เป็นส่วนโค้งเราไม่ควรตัดเป็นลักษณะเป็นเส้นตรงเราควรจะต้องยกในฐานของลักษณะของส่วนล่างขึ้นเพื่อให้ลายให้แนวในลักษณะของความทุยออกมาได้มีความคมกลืนมีความ smooth และมีความสวยงามครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานเป็นการที่เราวางเวอร์ชั่นและเป็นการที่เราวางรูปแบบในการลักษณะของการตัดผมหญิงในกึ่งของรองทรงครับครับเรามาเรียนรู้กันแล้วนะครับเราเริ่มสนุกแล้วนะครับเราก็เพลิดเพลินนะครับเราเริ่มหารายได้มูลค่ารายได้เพิ่มให้กับสายวิชาชีพเรานะครับอย่าลืมนะครับเราสามารถจะเรียนรู้นะครับผมหญิงผมชายนะครับไปในทิศทางเดียวกันในสไตล์นะครับอาจารย์ออสสอนตัดผม KTO เสร็จแล้วนะครับเรามา trim ในที่นี้ก็คือการดึงการโน้มการสร้างกรอบของทรงการโยกหรือการยกองศา โดยการ ตั้งฉากนะครับโดยการเก็บลักษณะลายและรูปแบบของกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้ มีความสวยงามครับ <coughs> อย่าลืมนะครับลายกรอบแนวลักษณะของทรงหรือมุมฉากองศาเราเน้นลักษณะโครงสร้างนะครับโครงสร้างศีระเขาเป็นส่วนโค้งเวลาเราตัดเราควรจะต้องโน้มสร้างมือลักษณะของส่วนโค้งเพื่อให้เข้าโครงสร้างเพื่อให้เข้าศีระให้กับลายนะครับกรอบลายแนวและทรงรับหลับของเส้นผมนะครับออกมาได้มีความ smooth มีความกลมกลืนนะครับมีความสลวยแล้วก็มีความสวยงามในลักษณะของการออกแบบหรือการดีไซน์หรือการสร้างทรงออกมาครับอันนี้เป็นการทำงานในรูปลักษณ์นะครับของการตัดผมชายและผมหญิงที่เรามาประยุกต์ที่เรา apply ครับเสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของการ blow ในที่นี้ก็คือการ dry นะครับเราจะ blow ได้ในลักษณะอย่างไรนะครับให้ทรงและรูปแบบเขาออกมาได้สวยนะครับสวยในที่นี้ความหมายของผมก็คือลักษณะของผมหญิงและผมชายออกมาได้มีความทุยมีความปัดมีความเสยตาม สภาพ body ของรูปลักษณ์ของทรงเขานะครับ ว้าวนะครับแค่ชั่วพริบตาเดียวนะครับนะทรงผมรูปแบบในการเน้นในลักษณะของการใช้ clipper หรือใช้นะครับกรรไกรนะครับทรงออกมาได้สลวยสวยงามนะครับครับเสร็จแล้วนะครับเราการไดเรามีการ blow แล้วก็ไดโซนของส่วนหน้ามีการปัดไปลักษณะของการสร้างความทุยมีการไดโยกหรือไดโน้มของโซนอีกซีกหนึ่งเพื่อให้มีการต่อและรองรับกันนะครับในลักษณะโซนของรูปแบบของการตัดนะครับเสร็จแล้วเรามาไดสร้างของความทุยของโซนของซีกหลังเราจะเห็นนะครับนะเทคนิคของการตัดหรือเทคนิคของการซอยเนี่ยสามารถจะสร้างความทุยได้นะครับครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับเข้ามาแล้วรับชมนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ยังรับชมนะครับอาจจะไปทางช่อง TikTok ก็ดีนะครับเพียง @ออสสมจิตนะครับทาง TikTok ทาง Facebook Live Everyday ก็ดีกันนะครับทาง Facebook Live นะครับทางช่อง YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผม และกำเนิดซาลอนหรืออาจารย์ออสสอนตัดผมตามกำเนิดซาลอนนะครับ และอย่าลืมนะครับ ผมออส <coughs> สมจิต ดิษภักดีนะครับ KTO Academy นะครับ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาความเสริมสร้างมาเสนอและมาชี้นำในลักษณะของการนะครับอัพไปนะครับและเป็นการนะครับในลักษณะของช่างผมนะครับ 086 ครับ 796 ครับ 4858 เราพบกันเจอกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ